สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พัดมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นเซ็ตกระเป๋า ไว้สำหรับเดินทางนะคะ ตรงนี้เป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้ดีมากๆ สามารถจัดระเบียบนะคะ เสื้อผ้าของใช้ที่เราเดินทางได้เลยค่ะ ถ้าใครที่ชอบการเดินทางเป็นประจำ อย่าพลาดนะคะ สินค้าตัวนี้ดีจริงๆค่ะ เดี๋ยวพัดแกะให้ดูก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เซตที่พัดสั่งมาตัวนี้นะคะ ด้านในจะมีกระเป๋าด้วยกันทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นช่องไว้สำหรับให้เราเขียนโน้ตนะคะ ว่ากระเป๋าใบไหนใส่สิน เอ่อ บรรจุอะไรบ้างนะคะ นี่เป็นใบแรกนะคะ เราจะเปิดออกมาด้านในก็จะมีอีก สาม ชิ้นนะคะ อยู่ในกระเป๋า ชิ้นแรกตรงนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็น เอ่อ ตัวที่ไว้สำหรับใส่ เราจะเป็นรองเท้าก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหูรูดดึงได้เลยค่ะ งานเขาดีค่ะ งานประณีต แล้วก็มีการตัดเย็บที่เรียบร้อยนะคะ เนื้อผ้ามีความหนาเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ไม่ว่าเราจะใส่เป็นรองเท้าก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองฝั่งเลยเป็นคู่ หรือเราจะใส่เป็นกางเกง หรือสินค้าเสื้อผ้าตัวอื่นๆ ก็ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าใบเล็กนะคะ ไซส์เล็ก ซึ่งผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อยิมปิงตัวนี้นะคะ สามารถที่จะรูดปรับขยายให้เขามีความลึกความกว้างเพิ่มขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวจะลองรูดให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปกติถ้าเราไม่มีการปรับขยายนะคะ ก็จะอยู่ประมาณลักษณะนี้ แต่เราสามารถที่จะขยายให้เขามีความลึกกว้างขึ้นได้นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นซิป พอเรารูดนะคะออกมา ด้านข้างมันก็จะขยายกว้างขึ้นค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นตัวที่แนะนำเลยนะคะ อย่าพลาดนะคะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆชอบเดินทางสายเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะ ต้องมีชุดนี้เข้าไปเลยค่ะ เป็นกระเป๋าไว้สำหรับช่วยจัดระเบียบข้าวของการเดินทางให้เรานะคะ นี่ อันนี้คือการขยายออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ ด้านข้างก็จะกว้างขึ้นได้อีกเยอะเลยค่ะ ถ้าเรารูดเก็บเข้าไปนะคะ เขาก็จะเป็นกระเป๋าทรงตื้นเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจสินค้าตรงนี้พัดมีปักตะกร้าสินค้าไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ก็ดีนะคะ มีการตัดเย็บที่เรียบร้อยเลยค่ะเพื่อนๆ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะคะ โปร่งๆตาถี่ๆ ไว้สำหรับ ระบายอากาศค่ะเพื่อนๆ ทุกใบนะคะ เขาจะมีกระเป๋าใบเล็กๆ ใส่ไว้ด้านหน้าเพื่อให้เราใส่โน้ตนะคะ ลงไปได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นใบที่สองนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นใบที่สามนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นไซส์กลางค่ะ ขยายได้เหมือนกันค่ะ ทุกใบของ ผลิตภัณฑ์เขาจะสามารถขยายให้มันกว้างขึ้นได้กว่าเดิมนะคะ เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะใส่ ของตัวไหนก็สามารถใช้กระเป๋าตรงนี้ไปจัดระเบียบได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆ นี่จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ มีจำนวนทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ในเซตนี้ที่พัดสั่งมาค่ะ หรือเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ จะเลือกเป็นกี่ชิ้นแล้วแต่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ เท่านี้นะคะ ฝากกดถูกใจ กดบันทึก กดคอมเมนต์ กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้พัดด้วยนะ